สวัสดีครับ ผมชานะครับ เป็นตัวแทนจาก XPENG Thailand เดี๋ยววันนี้ผมจะพาเจ้า XPENG X9 มาทดสอบสมรรถนะที่ลาน P9 เมืองทองธานีกันนั่นเองนะครับเบื้องต้นเลยก่อนอื่นนะครับคันนี้นะครับวิธีการสตาร์ทรถเพียงแค่ท่านขึ้นรถมานะครับเหยียบเบรกจากนั้นรถก็สตาร์ทแล้ว ต่อมาครับวิธีการเปลี่ยนเกียร์ก้าวพวงมาลัยฝั่งขวาเลยครับกดลงเดินหน้ากดขึ้นถอยหลัง กดปุ่มข้างๆเป็นเกียร์จอดแค่นั้นเองจบเลยครับต่อมาเรื่องของการปรับกระจกซ้ายและขวานะครับหน้าจอตรงกลางลูดจากข้างบนลงล่างจากนั้นนะครับจะมีคำสั่งที่ว่าการปรับกระจกมองข้างกดเข้าไป แล้วเราก็เลือกฝั่งกระจกได้เลยซ้ายและขวา แค่นี้เองแล้วเราก็พร้อมลุยกันแล้วนะครับไปทีนี้เราไป ทดสอบสมรรถนะเจ้าคันนี้กันดีกว่านะครับ สถานีแรกที่เราจะไปนั้นก็จะเป็นเรื่องของอัตราเร่ง0 ถึง 100แล้วก็รวมถึงการเบรกอีกด้วย โอเคครับไป 3 2 1 ลุย เพียงพอ มีล้อเอียดนิดนึงนะฮะอันนี้ โอเค เบรก ใช้ได้เอาอยู่เฮ้ยเบรกตามเท้าดีมากคันนี้แล้วผมก็เชื่อว่าอัตราเร่งจาก 80 ถึง 120 ก็เพียงพอนะคันนี้สำหรับเร่งแซงแบบใช้งานทั่วไปเลยต่อไปจะเป็นสถานีสลาลมนะฮะมาดูช่วงล่างกันว่าเรื่องของการโคลงเคลงนั้นเอาอยู่ไหมไปครับมา ซึ่งแน่นอนเนาะในความเป็นจริงเราคงไม่ขับแบบสลาลมแบบนี้อยู่แล้วนะครับเนื่องจากพอเป็นความเป็นไฟฟ้าพอจุด CG มันต่ำลงอย่างเงี้ยการทรงตัวเรื่องของการสูญเสียการทรงตัวเนี้ยแทบจะไม่เกิดขึ้นเลย เนียนสถานีต่อไปก็จะเป็น lane change เอาไว้หักหลบฉุกเฉินนะครับโอเคนะครับจะหักขวานะครับ คือกรณีฉุกเฉินปึ๊บ คือ คุมง่ายพวงมาลัยแม่นด้วย แล้วก็นี่อีกสถานีหนึ่งที่ผมชอบมากๆและเชื่อว่าหลายๆคนก็อยากจะรู้นะครับเรื่องของช่วงล่าง ซึ่งแน่นอนว่าถุงลมของเขาก็ทำหน้าที่ได้อย่างดีมาก นี่เรียกได้ว่าตัว body รถกับช่วงล่างแยกจากกันเลย แน่นอนว่าความนุ่มความแข็งเนี่ยแต่ละท่านจะไม่เหมือนกันผมก็อยากให้ทุกท่านเนี่ยมาลองขับด้วยตัวคุณเองมาลองทั้งเป็นคนขับ มาลองนั่งด้านหลังและผมเชื่อว่าลูกค้าประทับใจอย่างแน่นอนนะครับสำหรับเจ้า XPENG X9 คันนี้ ขอบคุณครับ